สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งสามลิงก์ด้านล่างนะฮะเรามากันที่ประเด็นเรื่องแรกครับเป็นมุมมองของพอล ปาร์เกอร์นะฮะซึ่งเป็นอดีตแนวรับของแมนยูเราเนี่ยก็ได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็วิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับที่ทั้งคู่เนี่ยมีผลงานแตกต่างกันลินเดเลิฟกำลังอยู่ในทิศทางที่ดีส่วนแม็กไกวร์เนี่ยอยู่ในทิศทางที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับปาร์เกอร์เนี่ยมีการให้สัมภาษณ์ออกมานะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยลินเดเลิฟไม่ได้เล่นแย่ลงเลยนะครับในตอนที่ต้องจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเพียงแต่แม็กไกวร์เนี่ยทำให้ลินเดเลิฟเนี่ยดูแย่ก็เท่านั้นเองนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองนึกภาพตามดูนะครับว่าถ้าเกิดเราไปดูหนังเรื่องหนึ่งหรือว่ามีหนังเรื่องหนึ่งที่มีการประกอบด้วยดาราฝีมือดีหนึ่งคนแล้วก็นักแสดงที่แย่มากๆหนึ่งคนเนี่ยพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยดาราที่เก่งเนี่ยก็จะมีการดูที่แย่ตามไปด้วยทันทีนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องรับภาระแบกนักแสดงอีกคนหนึ่งเอาไว้ให้ได้และนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับสำหรับลินเดเลิฟตอนที่เขาเนี่ยต้องเล่นร่วมกับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับและพอลินเดเลิฟมาเล่นให้กับทางลุคชอซึ่งเป็นคู่เซนเตอร์ณปัจจุบันเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงนะครับมันกลายมาเป็นว่าแมนยูเนี่ยมีดาราฝีมือดีสองคนลงเล่นให้กับทีมนะครับพวกเขาเนี่ยเติมเต็มให้กันและกันแล้วก็เข้าขากันได้เป็นอย่างดีนะฮะสำหรับลุคชอเนี่ยเป็นคนที่เล่นกับบอลได้ดีมากๆครับซึ่งตอนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์เพิ่งย้ายมาอยู่กับทางแมนยูเนี่ยมีหลายคนครับต่างก็พูดกันออกมาว่าเขาเนี่ยมีดีพอที่จะเล่นแบบนั้นได้และคนที่เคยเห็นฟอร์มของเขาตั้งแต่อยู่กับทางฮัลซิตี้เนี่ยย่อมรู้ดีครับว่าเขาไม่เคยเป็นคนที่เล่นกับบอลได้ดีมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ทำได้เพียงแค่เลี้ยงบอลไปรอบกรอบเขตโทษแล้วก็ทำพลาดซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็จะมีการพูดกันว่ามันเป็นจังหวะที่โชคร้ายนะครับและนั่นคือเป็นจุดที่เราได้เห็นจากแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับยืนคุมแผงหลังไม่ได้เขาทำอย่างนั้นไม่ไหวนะครับเขามีสไตล์ที่อยากถอยไปตั้งรับลึกนะครับและนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเนี่ยควรย้ายไปอยู่กับทีมที่ชอบเล่นหรือว่าเหมาะสมกับเจ้าตัวนะฮะเป็นทีมที่สามารถมีเรื่องของระบบการเล่นที่ support แฮร์รี่แม็กไกวร์ได้เล่นแบบถอยลงไปรับลึกนะครับแน่นอนครับว่าเขาเนี่ยเล่นให้กับทีมในกลุ่มสิบอันดับแรกไม่ไหวแน่นอนครับเขาอาจจะเล่นให้กับหนึ่งในทีมที่อยู่ในสิบอันดับล่างของตารางคะแนนไหวก็ได้ถ้าทีมเหล่านั้นเนี่ยใช้แผนแบบว่าถอยไปตั้งรับลึกนะครับแต่เขาเนี่ยเล่นให้กับทีมที่ดันขึ้นไป หรือว่าแนวรับเนี่ยดันขึ้นไปสูงไม่ได้ไม่ไหวแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยอาจจะกลายมาเป็นปัญหาของแมนยูอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์ก็ได้นะซัมเมอร์ที่จะถึงนี้แหละนะครับถ้าเกิดตลาดเปิดตัวขึ้นเพราะว่าผมไม่คิดว่าเขาเนี่ยอยากที่จะย้ายออกจากทีมแล้วก็ผมก็ไม่คิดว่าจะมีทีมไหนกล้าจ่ายด้วยเม็ดเงินที่แมนยูต้องการที่แมนยูตั้งราคากันเอาไว้นะครับเขาเองเนี่ยก็พอใจกับการเป็นนักเตะของแมนยูต่อไปแล้วก็อาจจะไม่มีความต้องการที่จะย้ายออกจากทีมซึ่งเราได้เห็นสาเหตุกันออกมาว่ามันจะมีข่าวมานะครับว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยอาจจะย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอเพื่อการันตีทีมชาติแต่ว่าพอล ปาร์เกอร์เนี่ยไม่คิดเห็นแบบนั้นนะครับเขาอาจจะแฮปปี้กับสถานการณ์ณปัจจุบันก็ได้เพราะว่าดูเหมือนว่าแม็กไกวร์เองเนี่ยก็กำลังชิลเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือลงบ้างไม่ลงบ้างสุดท้ายเนี่ยเกเรต เซาเกตก็มองว่าเป็นลูกรักแล้วก็เรียกไปติดทัพทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วนะครับซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยมีความมั่นใจในตัวเองแบบนั้นอยู่ในตัวนะฮะและถ้าพูดกันตามตรงเนี่ยมันเป็นเหมือนกับความหยิ่งยโสมากกว่านะครับนี่คือคอมเมนต์จากพอล บาร์เกอร์ครับอดีตแนวรับของแมนยูก็ใส่หนักพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นของแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็ลินเดเลิฟนะฮะซึ่งชัดเจนครับว่าชมลินเดเลิฟแหละที่ทำได้ดีในตอนนี้ส่วนแม็กไกวร์เนี่ยตอนนี้เจ้าตัวกำลังมีปัญหาอย่างหนักนะครับแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบจากหลายส่วนจากสื่อบ้างจากกูรูตำนานนักเตะจากแฟนบอลบ้างหลายๆส่วนนะครับส่วนเรื่องต่อมาครับเรามาเข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันคลิปนี้เข้าเร็วหน่อยนะครับก็ Daily Express นะครับได้มีการจัด ยี่สิบห้า ผู้เล่นภายใต้เจ้าของทีมคนใหม่ซึ่งมีการคาดว่าน่าจะเป็นเซอร์จิมแรดคลิฟนะฮะตอนนี้ก็กระแสทางฝั่งเซอร์จิมเนี่ยโอนเอียงมาที่ความเป็นไปได้ในการเป็นเจ้าของทีมคนใหม่ค่อนข้างสูงนะครับพอเซอร์จิมแรดคลิฟเข้ามาเนี่ยนะครับแมนยูจะมีการเสริมทัพอย่างไรแล้วก็ภาพรวมนักเตะของแมนยูในช่วงซีซั่นหน้าเนี่ยจะออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนกันบ้างนักเตะรายใหม่จะเป็นใครนะครับเดลี่เพจเนี่ยได้มีการวิเคราะห์กันออกมานะครับว่าตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของตัวเลือกนะครับก็จะมีในรายของเดียโก้คอสตาผู้รักษาประตูของ เอฟ ซี ปอร์โตที่แมนยูเนี่ยมีข่าวมาทั้งซีซั่นนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าเดวิด เดกาเนี่ยน่าจะอยู่กับแมนยูต่อไปส่วนผู้รักษาประตูรายที่สามเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นนาธานบิชอปซึ่งเป็นผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีมเนี่ยจะโดนเลื่อนขึ้นมาเป็นทีมชุดใหญ่อย่างเป็นทางการในช่วงซีซั่นหน้ามีโอกาสร่วมซ้อมมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คือตำแหน่งแรกส่วนแนวรับครับเดลิเพจมองว่าก็จะมีในรายของเจเรมี่ฟิมปงแบ็คขวารายใหม่ที่เป็นเป้าหมายของแมนยูอย่างหนักแล้วก็มีเดียโกดาโลรวมไปถึงเซนเตอร์รายใหม่ที่แมนยูมีข่าวก็คืออักเซลดิซาซี่แล้วก็มีชุดเดิมก็คือราเฟลวารานเดนเลิฟลิซันโดรมาตินิสแล้วก็ลุคชอรวมไปถึงไทเลมาเลเซียนะครับจะได้เห็นว่าไม่มีรายชื่อของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับซึ่งเดลิเพจมองว่า คนที่น่าจะไปเนี่ยก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์แล้วก็มีการซื้อเซนเตอร์รายใหม่เข้ามาก็คือในรายของอาเซลดิซาซี่ส่วนแบ็คขวาคนที่น่าจะไปก็คืออารอนบิซากาแล้วก็ดึงในรายของเจมี่ฟิมปงเข้ามาทดแทนวันบิซาก้านั่นเองในตำแหน่งเดียวกันนะครับตำแหน่งกองกลางครับเดลิเพจคาดการณ์กันออกมาก็คือไรอันกาเฟนเบิร์กเป็นนักเตะรายใหม่แล้วก็เชื่อกันว่าซิออนนิกบาวเนี่ยน่าจะได้รับโอกาสเพิ่มขึ้นโดนนั้นขึ้นมาเป็นตัวหลักยิ่งขึ้นมากกว่านี้ครับแล้วก็จะมีนักเตะหน้าเดิมๆอย่างเอริกเซนคาเซเมโรเฟร็ดบรูโน่แล้วก็มาเซลสบิเซอร์ที่คาดกันว่าน่าจะเซ็นแบบถาวรไม่มีรายชื่อของสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับที่มีโอกาสโดนขายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแล้วก็แม็กโทมิเน่เนี่ยมีข่าวกับนิวคาสเซิลอย่างหนักเลยแหละทั้งซีซั่นนะครับซึ่งคนที่น่าจะโดนดันขึ้นมาแทนแม็กโทมิเน่เนี่ยก็คือซีรานนิกบาวนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ตำแหน่งศูนย์หน้าหรือว่าพวกผู้เล่นแนวรุกนะครับก็จะมีในรายของมาคาร์ฟอร์ดแอนโทนีเจดอนซานโชก็ยังรอดอยู่นะครับแฮร์รี่เคนที่คาดกันว่าน่าจะเป็นศูนย์ห้ารายใหม่ของแมนยูนะครับแล้วก็มีอเลฮันโดกานาโชอองโตนี่มาเซียลก็ยังรอดอยู่แล้วก็อามัดเดียโลที่น่าจะโดนผลักดันขึ้นมาใช้งานเองในช่วงซีซั่นหน้านะครับก็จะได้เห็นว่าบาเบคอร์สก็ไม่ได้โดนตัดสินใจเซ็นแบบถาวรนะตามบทวิเคราะห์ของเดลิเพสแล้วก็ดาวรุ่งบางคนอาจจะหายไปอย่างเช่นฟากุนโดรวมไปถึงอีลองกานะครับที่อาจจะโดนพิจารณาการปล่อยตัวก็ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงมาตำแหน่งเท่านั้นเกี่ยวกับแนวรุกนะครับโอเคตัวเลือกประมาณนี้ ยี่สิบห้า ผู้เล่นหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับก็ต้องรอติดตามกันนั่นแหละนะฮะนี่คือการคาดการณ์จากเดลี่เพจครับเกี่ยวกับขุมกำลังภายใต้เจ้าของทีมคนใหม่อย่างเซอร์จิมแรดคลิฟครับที่กระแสกำลังแรงอยู่ในช่วงนี้นะครับโอเคประมาณนี้แฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนประเด็นของอันเดรโอนาน่าครับมีรายงานออกมาจาก เอฟ ซี Inter News ครับมีการระบุว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยเปิดโอกาสให้อันเดรโอนาน่าเนี่ยสามารถย้ายทีมได้ถ้าเกิดมีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นกันเข้ามานะครับจริงๆเนี่ยโดยส่วนตัวของทางนักเตะครับก็คือโอนาน่าเนี่ยยังแฮปปี้ดีกับการอยู่ในเมืองมิลานนะครับแล้วก็ไม่มีความคิดที่จะย้ายออกจากทีมอีกด้วยถึงแม้ว่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับ chelsea แล้วก็แมนยูอย่างหนักนะฮะแต่เป็นฝั่งของต้นสังกัดนี่แหละนะครับที่พร้อมที่จะปล่อยมากกว่านะครับเพื่อเอาเงินมาใช้แล้วก็เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้า ล้านยูโรได้นะครับอีกหนึ่งสาเหตุที่อินเตอร์เนี่ยต้องการปล่อยก็คือพวกเขาเนี่ยกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของทางด้านการเงินกันอยู่นะครับก็อาจจะมีการพิจารณาการปล่อยตัวก็ได้นะครับส่วนในรายของจูเลียนทิมเบอร์ครับมีข้อมูลออกมาจากฟอร์เดนเพนเบิร์กนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการออกมายอมรับจากหลายๆสื่อที่เป็นสื่อชั้นนำแล้วกันนะครับก็มีการคอนเฟิร์มว่าจูเลียนทิมเบอร์เนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับซึ่งปลายทางเนี่ยก็มีแต่ไม่หมดนะครับราวๆเกือบเกือบสิบทีมได้หนึ่งในนั้นก็เป็นแมนยูเรานี่แหละนะครับที่เคยให้ความสนใจทิมเบอร์มาก่อนตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเชื่อกันได้ว่าซัมเมอร์นี้แมนยูก็น่าจะกลับมาสนใจทิมเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งข้อมูลจากฟอร์เรนเพนเบิร์กเนี่ยมีการระบุว่า ราคาที่มีการประเมินกันออกมาสำหรับทิมเบอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับแต่ว่าตอนนี้นะครับอาแจกยังไม่ได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการที่ยื่นกันเข้ามาเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องของการปล่อยตัวเนี่ยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้แต่ชัดเจนว่าทิมเบอร์เนี่ยเป็นที่ต้องการของทีมชั้นนำในยุโรปอย่างแน่นอนนะครับนี่คือการ confirm จากนักข่าวคนดังเหมือนกันนะครับส่วนประเด็นข่าว gossip ออกมาจากกันโชเมกาโต้ครับก็เป็นข่าว gossip นะย้ำมันก่อนนะครับมีรายงานออกมาว่าอองโตนี่มาซิยาลมีโอกาสย้ายออกจากแมนยูสูงมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างที่เราทราบกันก่อนหน้านั้นสื่อในอังกฤษก็เล่นข่าวออกมาแบบต่อเนื่องเป็นสื่อชั้นนำด้วยนะฮะที่มีการระบุกันออกมานะครับทีนี้เนี่ยนะฮะก็มีสื่ออิตาลีอย่างกันโชเมกาโต้นี่แหละที่มีการนำเสนอข่าวว่าสองทีมปลายทางที่น่าจะเกิดขึ้นสำหรับมาร์เซียลทีมใดทีมหนึ่งก็คือเอซีมิลานไม่ก็ยูเวนตุสนะฮะซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของทางอิตาลีนั่นเองครับที่น่าจะสนใจดึงมาร์เซียลเนี่ยไปรับเลี้ยงหรือว่าไปดูแลต่อนั่นเองนะครับก็แมนยูก็น่าจะพิจารณาการปล่อยตัวด้วยในราคาที่ไม่แรงครับยอมขาดทุนนั่นแหละนะฮะเพราะว่าเก็บเอาไว้ใช้เราก็ทราบกันดีครับว่ามาร์เซียลเนี่ยก็จะมีวนลูปกลับมาลงสนามได้ลงได้ สองสาม เกมก็เจ็บนะฮะแล้วก็ผลงานก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอด้วยนะครับก็อาจจะโดนขายแบบเป็นจริงเป็นจังแน่นอนครับในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็อีกกระแสหนึ่งออกมาจากฝั่งของอิตาลีแล้วก็มีรายงานออกมาจากสื่ออังกฤษด้วยนะครับมีการระบุว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยพร้อมที่จะเปิดรับข้อเสนอในการปล่อยตัวเราตาโรมาร์ติเนสครับโดยทางอินเตอร์มิลานเนี่ยมีการหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะระดมทุนไว้ใช้จ่ายซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่อยู่กับทีมอีกด้วยนะครับ balance ทางด้านการเงินนั่นแหละนะฮะก็ต้องการเกี่ยวกับเป็นเงินรายรับเข้ามาหน่อยนะครับซึ่งนักเตะที่สามารถทำกำไรให้กับทีมได้มหาศาลเนี่ยก็คือเราตาโรมาร์ติเนสนั่นเองนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยก็กำลังมีข่าวเกี่ยวกับศูนย์หน้ารายใหม่อยู่พอดีซึ่งว่ากันว่ามาร์ติเนสเนี่ยได้รับการพิจารณาจากเทนฮากว่าเป็นศูนย์หน้าที่ตอบโจทย์เป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบนะฮะสามารถ press แดนหน้าได้นะครับแล้วก็มีความขยันในแบบที่เทนฮากต้องการนะครับซึ่งราคาอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบล้านปอนด์ได้ครับสำหรับเราตาโรมาร์ติเนสถือว่ายังเบากว่าฝั่งของเฮลิเคนแล้วก็โอซิมเฮนนะครับผลงานของมาร์ติเนสในช่วงซีซั่นนี้ยิงไปแล้วสิบเจ็ดประตูนะครับก็ผลงานสม่ำเสมอพอสมควรนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวท็อปที่น่าสนใจนะสำหรับเราตาโรมาร์ติเนสนะครับรอติดตามกันนะฮะส่วนประเด็นของโอซิมเฮนครับพอพูดถึงโอซิมเฮนเนี่ยก็จะมีกระแสข่าวโอซิมเฮนออกมาทันทีนะฮะล่าสุดมีรายงานจากกันโชเมกาโต้ครับสื่อของอิตาลีเป็นข่าว gossip นะครับมีการออกมาเปิดเผยว่าโอซิมเฮนเนี่ยมีเป้าหมายในใจอยู่แล้วเรียบร้อยนะครับโดยเป้าหมายปลายทางที่เจ้าตัวต้องการย้ายในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นก็คือบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองนะครับซึ่งเป็นทีม ชั้นนำในลีกเยอรมันนะครับบาเยิร์นกับแมนยูแล้วก็เปแอสเชเนี่ยเป็นสามทีมตัวเต็งครับแต่ดูเหมือนว่าทางโอซิมเฮนเนี่ยน่าจะเลือกย้ายไปบาเยิร์นมากกว่านะครับซึ่งหากทางโอซิมเฮนเนี่ยสามารถช่วยนาโปลีคว้าแชมป์ในช่วงซีซั่นนี้ได้สำเร็จเนี่ยเขาก็อยากแบบต่อยอดเรื่องของการคว้าแชมป์ทันทีซึ่งถ้าถามว่าแมนยูเนี่ยตอบโจทย์สำหรับเรื่องของการลุ้นแชมป์ลีกไหมสำหรับโอซิมเฮนมันก็ลุ้นได้แต่ว่ามันลุ้นยากหน่อยในช่วงซีซั่นหน้าครับเพราะว่าแมนยูเนี่ยเพิ่งสร้างทีมได้ประมาณไม่กี่เดือนหรืออาจจะแบบหนึ่งซีซั่นเท่านั้นถ้าเกิดนับในช่วงซีซั่นหน้าซึ่งเรื่องของการการันตีแชมป์ลีกเนี่ยมันก็น้อยกว่าทางบาเยิร์นที่มีโอกาสคว้าแชมป์ลีกค่อนข้างสูงมากกว่านะครับแล้วก็เปแอสเชน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นักเตะสนใจแต่ดูเหมือนว่าทางนักเตะเนี่ยน่าจะอยากเลือกย้ายไปบาเยิร์นมากกว่าตามรายงานที่มีการระบุกันออกมานะครับปิดท้ายกันครับเป็นในรายของเบนจามินเซสโก้นะครับก็ช่วงนี้มีข่าวกับแมนยูแทบจะทุกวันครับตามข้อมูลจาก The Message นะครับนักข่าวของ Sky Sports มีการระบุว่าแมนยูเนี่ยอาจจะหวนกลับไปล่าตัวเบนจามินเซสโก้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่แมนยูเคยพยายามคว้าตัวศูนย์หน้าดาวรุ่งรายนี้มาแล้วแต่ว่าก็พลาดไปนะครับซึ่งซัมเมอร์นี้แมนยูก็เตรียมที่จะกลับมาล่าตัวมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ choice ในรายของเบนจามินเซสโก้เนี่ยถือว่าเป็น choice ตัวเลือกสำรองรองลงมาจากพวกโอซิมเฮนแล้วก็เฮริเคนนะครับซึ่งเรื่องของความซับซ้อนเกี่ยวกับสัญญาของทางเบนจามินเซสโก้เนี่ยน่าจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับแมนยูที่ต้องการคว้าตัวนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นดีลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เพียงแต่ว่าอาจจะมีการพูดคุยที่ต้องใช้ระยะเวลากันหน่อยเพราะว่าเซสโก้เนี่ยไปตกลงการย้ายไปเอเบไลซิกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหามันสามารถเคลียร์กันได้ถ้าเกิดแมนยูจะเอาจริงเอาจังนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ